หมูอ๋อ
อ๋อ มัม
อันกินนี่ได้ใส่ถุงละ
ผมกินนี่ครับยาย
เอาไปกินบ้านน้าภูบ่
เนื้อไปกินเนี่ยยูทูบเดี๋ยวไป
เอาไปกินนี่ปรุงเลย
ถ้าตอมกินเดี๋ยวด้วยฮะ
เปิ้ลมาหิว
เออ มัมอันนี้เป็นเนื้อครับยายเนาะ เนื้อ
แดงหมู
อืมเนื้อกับหมู
อันนี้เป็นหมู
ครับ
อันนี้เป็นเนื้อ อันใหญ่อันน้อยๆนี่ขอละ5
เนื้อ ไป
บาทดิ
จ้า
อันนี้ย่านั้นขอละ10
พอละ10 บาท
วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยว
เขาซื้อไปย่างกินแมลงนี่บ่
ยาย ก๋วยเตี๋ยวยายทูนยายทูนหรือว่ายายพูนครับ
ทูน
ยายทูนเท่าทหารนะครับเนาะ
ตามจาก
จ้า
ครับผมที่บ้านสว่าง
จ้ะ
บน ตำบลสว่างอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ได้กะมาพี่กะ
จ้า
เข้าชัยภูมิก่อนเลยเนาะลูกคุณมา
<laughs> เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูหรือว่าเนื้อครับยาย
หมู
อ๋อ
นี่แต่หมู
ก๋วยเตี๋ยวหมูครับเนาะ นี่ครับ ต้องสั่งมานะ
เอาก็นั่งตรงนี้แหละ
ถ้ามีอยากล้อเปิ่นก็ไปกันเลยเนี่ยเอาเหมือน เวลากินเจนะเออหน้านะพระขานะเนาะ
เออก็บัวถ่าย
<laughs> ขบวนเขามาผ่านตรงไหนยาย
มานี่ล่ะ
อ๋อหน้านี้แล้วครับ
จ้า
อ๋อ
ท่านนี่ล่ะ
อืม ขอใส่กากหมูเยอะๆนะ <laughs> อีกนิดนึงครับก็ได้
จ้า
อีอูอันน่ะ
ขอบคุณครับ
เนาะถึงเวลาจะไปมันจะไป
อืม ไป ก๋วยเตี๋ยวนี่ครับอันนี้เปิดมาหลายเป็นสิบหลายสิบปีแล้วครับยายทุน
ตั้งแต่สมัยมันเป็นละออนแล้ว
บอกโอ้
ยายจำหนูได้บ่ยาย
เป็น40ปีแล้วครับ
บ่ได้จำบ่ได้ผู้ใดบู
<laughs>
ลูกพ่อยายจนเด้
โอ้ โอ้ยก็คงจำได้เนาะสั่น
มาสมัยเป็นเด็กน้อยแล้วบ่ครับเนาะ
จ้า
โอ้
กินตั้งแต่น้อยๆแล้วเนาะ
ดู
เออ
โอ้
นี่แหละเจ้าดังเจ้าดังในตำนาน
นี่เป็นเนื้อหมูครับนี่ครับ
จ้าเนี่ยหมู
บ้านสว่างก๋วยเตี๋ยวยายทูน
ก๋วยเตี๋ยวยายทูนครับ
เนี่ยเห็นเนาะเนี่ยเขาชอบอันเนี้ยเนี่ยที่ยายซอยเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อ
อร่อย
นี่เป็นเนื้อหมูตุ๋นบ่ครับเนาะตุ๋นหรือต้มครับยาย
ต้มมา
ต้มนะครับเนาะ
จ้า
นี่ครับโอ้ แซ่บ หมูน้ำตกครับผมนะครับ ขายทุกมื้อบ่ครับยาย
ขายทุกมือ
อืม
<laughs> มีมือบ่ขาย
ครับ
เออเอาเนื้อดีกว่าเนาะเอาเนื้อไปย่างกินเนี่ยดีไหม
เนี่ย เออทำใจเหรอทำใจเหรอ
หม่ำอะ
อะไรเหรอ
เอากี่อัน
ทำใจ โอ้นี่ครับโอ้น้ำร้อนมาก มันออกชื่อบุญชื่อบุญ <laughs> ครับผม อ่า นี่
กินผู้เดียวบ่กินบ่ผู้เจ้า
ครับกินผู้เดียว
กินคนเดียวหนูอิ่มอยู่ยายหนูเอาอันมัมเนื้อนั่นหาอัน
จ้า
แล้วเอาหมูนำเนี่ยเอาหมูอันน้อยๆนั่นสี่อัน
อันใดเนี่ยนี่บ่
เออจ้าเอาเนี่ยหาอัน เสียไปย่างกินยำกะแรง
70 70 บาท
เป็นเท่าไหร่ละยายเทิงก๋วยเตี๋ยว
70 80 90 100พอดี
ร้อยพอดี
จ้ะเดี๋ยวจ้ะ
เจ๊ฮอนถ่ายคลิปบ่ ทำท่าก็เดินกลับก่อน
ใกล้กับผมงามโทรศัพท์ ใส่ในชาติได้
ก็ไม่ดีไม่ใส่กับบ่รู้จัก งามกว่าเก่า
อุ้ยยายคือมา
ดีกว่าเก่า
อุ้ย <laughs> มันอ้วนมันบ่
บ่อ้วนก็งามอยู่ อืม อ้วนก็งามบ่แม่นอ้วนบ่งาม
เฮ้ย หัวใส่นี่เหรอ
ต่อนะ
แก่ดอกงามอยู่
ลูกไส้ยาย
เออ
หน้ามันลูก
ได้ใหญ่ติ
เรา หน้าไปทางลูกไส้มันนะ
กี่คนล่ะฮะ กี่คนละตักสองแล้วนะ
ได้ใหญ่
ฮะ
สองคนแล้วเหรอ ตักเราเป็นตายไง
เออเนาะ นั่นน่ะ
ลูกชายจังไดสิใหญ่กว่าแม่เนาะ
เออ
ต้น ก็ต้องฟันเนาะก็ยาใช้คนก่อนเนี่ย สักตัวก็ตาม เออสายคนยังก็ตามประมาณเลยยายสูง ข้ามค้อน
ครับ มักเผ็ด
อุ้ยมักเผ็ด ใส่แต่พริก
เขาไม่ได้จัดมา3 ปีแล้วครับเนาะยายอ๋อบุญบั้งไฟครับ
จ้ะ นี่เขาก็จะมาจัดนี่
อืม
จัดก็เจ้าไป
นี่คันบ่มีบั้งไฟนี่หนูก็บ่มาได้นี่
อันบ่นี่จัดกับบ่แม่นว่าอั่นหมู่บ้านนี่ได้เนี่ย
อ๋อ
หลายหมู่บ้าน
คนฟ้อนมีแต่พวกนักเรียนมีแต่พวกคุณเบิด ธรรมดาสิจัดหมู่ไผหมู่มันแหม่
อ
ฟ้อนืแหม่
ม
อืมครับ
นี่เขาเจ้าเอาอันฟ้อนหน่อยๆนึง
อืม
เอาแต่บักไฟเอาหยังนำหมู่บ้าน
ครบ200
อืม
บั้งไฟเขามีหลายบ่
ถ้า5 บาท 10
จักแล้วว่าหลายอยู่เด้เหรอ
อืม
ขนมข้าวต้ม
มืออื่นนี่แหล้ว
ครับ
5
ได้ยินว่าไฟหลายไฟแข็งหลายเป็นตัว
อืมมีแข่งด้วยไหมครับ
จ้ะ
อืม อืม
เดี๋ยวสิไปหาผ้าขนหนูมาให้มันใส่ก่อนดอกไปเล่นบั้งไฟมื้ออื่น
เขาเริ่มจุดตั้งแต่กี่โมงเลย
เออบ่แม่นผ้าขนหนูเดี๋ยวผ้าขาวม้า
ต้องเพลนบ่ครับเช้า
บ่ท่านนี่เพ่นดอก
อ๋อ ครับ ก่อนเที่ยงเลยครับเนาะ
9 โมงนี่ล่ะ
อ๋อครับ
ไฟหลายก็เจ้าไฟ
โมงจะเริ่ม
มื้อนี้ผมไปเยอะนี่
มื้ออื่น
อื
ก็พูดมื้ออื่น มื้อนี้
หึ